นะครับไหนๆทำมาที่เนี่ยเปิ้นมีเมนูป่าตัวขึ้นชื่อมากนอกจากลาบแล้วมีเมนูป่าตัว
ครับ
ลาบเปิ้นฝากบอกว่าอยากให้ ลุงชัยเนี่ยสนับเรื่องป่ามาขายป่ามาก่อนมั้งอ๋อ
แม่น
ทุกคนขายป่าที่ไหนครับ
โหกระแรงอย่างหนึ่ง
การแรงอย่างเดิมแสดงว่า หูเรื่องเกี่ยวกับป่าหมดเลย
หู
เนี่ยว่าป่าอย่างรสชาติอย่างไรล้ำมาล้ำยี่ใดถึงมันล้ำหูหมดเนาะ ครับแล้วก็เปิ้นจะขอรีวิวคำ เพราะว่าอย่างที่เรารีวิวลาบไปละ ต่อไปเนี่ยจะรีวิวป่าเลย เนาะ
อืม
อันนี้เอาเปิดครับเนาะ
อ้าว
โอเคเนาะครับเนาะ
โอเค
โอเคเลยก็คือเนี่ย
สสักกำเนาะ
เออสักกำเลยเนาะโอเคนะ
ครับ
อันนี้เปิดจะให้ รางวัลพิเศษตัว เฉพาะเรื่องป่าโดยตรงนี่นะ ถ้าลุงชัยรีวิวเขาเปิดนะ โอเคนะครับเนาะ
ได้
โอเคไปให้รางวัลพิเศษปะเอาไปรีวิว
จะเลาะกลางกะ
เออนะครับปะ
เดี๋ยวกล้าเพราะว่ากำเดียว
โอ้ โอ้
เอาเบียร์มาก่อน
โอ้ยังยังยังทำงานก่อนครับลุง
เดี๋ยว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 ถ่ายถ่ายก็ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ทำงานก่อนป่ะ
นี่ถ่ายอยู่ป่ะรีวิวป่าเปิดคำ
เดี๋ยวฮือไอ้วิว
ไป
อืม
เออไอ้วิว ไอ้ไอ้เหิน
ไอเหินไอเหิน ป่ะ
ไปแหละ
นี่ก็ต้องโอลงโอเคเปิดแล้วไหมนะครับครับ
ก็นำไปก่อนแหละ
ปลอดภัยครับไอ้ใจเย็น
อ่า คือถนัดเรื่องป่าเรื่องอย่างทุกอย่างเนี่ยนะ
อืม
คือตอนเนี้ย จะให้ลุงชัยรีวิวป่าหรือกินป่านะครับตอนนี้ สระเนี่ยลึกประมาณสามเมตรเจ้าของร้านบอกว่าให้ลุงชัยโดดลงไปดำลงไปกินป่านะฮันกำชั่วโมงเดียวบ่ได้
อ๋อครับ
ครับ ครับ
เนี่ยคนเดียวเลยครับ
โอ้ โอ้โอ้ตะกี้ตกลงกันแล้วอ่ะ
เปาะเปาะ
ลุงชัย
เปาะ
เปิดคอกำเดียวบ่ได้ชั่วโมงเดียว
เออมากำเดียว
ดำน้ำลงไปกินปลากำเดียวบ่ได้ลุงชัย
เออ เนี่ยมาเนี่ย
โอ้กำเดียวบ่ได้ลุง
มาเนี่ย
โอ้เป็นได้มันอย่างเงี้ยบ่ได้ก็ถนัดเรื่องป่าอย่างปะ โอ้ย
ฮันนึกว่าเนี่ยป่า มึงห้าดำน้ำไปสะ ไปสามเมตร
ก็ชั่วโมงเดียวบ่ได้ลุง
โอ้ขิงเนี่ยคนเดียวเยอะ
ก็ ตกลงกับเปิ้ลแล้ว
เออเออขิงรับงานขิงกว่าเนี่ยคนเดียวเอง
โอ้ยลุงชัยผมก็ห้ามงานของลุงชัยไง
โอ้
ผมไปห้ามผมไปเยี่ยมได้
มาต้องมาครับมาฮะ
ผมจะดำ ก็ดำน้ำชั่วโมงเดียวไปได้ปะลุงชัย
ชั่วโมงเดียวหาก็ขึ้นอืดแล้วกะไอ้ควาย
ไปขึ้นอื่นดิลุงชัยผมก่อน
อู้ไปเลยอู้กับเปิ้ลม่วนๆไงอู้กับเปิ้ลม่วนๆอู้กับเปิ้ลม่วน
อะ
ก็หาอู้ม้วนนั่นหรอ
ตกลง
ๆครับผม
ตกลงจะเอาเบาเนี่ย
เพื่อหากระโดดลงน้ำลึกสามเมตร เป็นชั่วโมง
ครับ ผมบาเป็นอย่างบาเสียทรงแน่นอนครับทรงทรงอยู่อย่างเก่าครับ
โอ้ ส่งโป้อย่างนี้เออ เออ
ครับผมเอาเนาะ
ตกลงเมาแล้วเนาะ
เมา
ครับผมครับผม
โอเคเปิ้ลเมาครับครับ
ครับผม